สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมพี่กล้วยคนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Lucky Neko แมวแห่งโชคลาภนะครับผมมามาดูว่าวันนี้แมวเขาจะให้โชคเราอะไรไหม พาทุนมาสามร้อยบาทนะครับ bet สามบาทเหมือนเดิมไป โอ้ J จ่ายก่อน Q ไหมโอ้โห Q ไม่มานะครับผมไม่เป็นไร อือ Y จ่ายก่อน A แรกได้ไหมอือ A แรกแล้วสิบจ่ายต่อ Q มาไหมล่ะเฮ้ยแล้ว แซลมอนมาแล้ว Y สองตัวเกิดขึ้นยังไงต่อ combo ไปต่อเนื่องเอ้ยแล้ว Y Y Y โอ้โห Y ต่อเนื่องอือแล้ว J ลงไหมล่ะช่องสามโอ้โห เฮ้ยแซลมอนล่ะ แซลมอนแซลมอนช่องสองได้ไหม โอ้โห combo combo มาอย่างยากอย่างยาวนานนะครับผมได้สี่สิบห้าบาทนะครับผมมา ไปเรื่อยๆนะครับกับพี่แมวอุ้ย มาจ่ายมาหกบาทแล้วยังไงต่ออุ้ยไป ป่าเรื่อยๆพัดสองได้ไหมอุ้ยพัดสองได้ โอ้โห คูณหกเข้าไปแล้วจ่ายได้ต่ออุ้ยแล้ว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 แซลมอนแซลมอน โอ้โห big win ไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม แปดสิบเจ็ดบาท โอ้โห ดอกนี้เน้นๆเลยครับผม กำไรมาแล้วร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมไปกันเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆนะ bet ค่อยๆ bet ช้าๆไปเรื่อยๆโอ้โหแซลมอนอย่างเยอะ สาลายมาเข้าหอสาลายโอ้โห A จ่ายต่อแล้วแซลมอนช่องแรกไหม K ไปก่อนช่องแรก แซลมอนช่องแรกได้ไหมล่ะ ไม่มานะครับผมโอเคไม่เป็นไร อยาก speed แล้วอะ speed หน่อยแล้วกัน โคมไฟจ่ายไปก่อนแล้ว J จ่ายต่อ แซลมอนจ่ายต่อแล้ว S จ่ายต่อยังไงครับโอ้โหแล้ว Q จ่ายต่อ อืม combo เข้าไป combo เข้าไปอืม combo เข้าไปได้ตั้งเก้าบาทเนี่ย bid สามบาทได้เก้าบาทเมื่อกี้นะครับ combo ไปอุ้ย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 ดอกนี้ เดี๋ยวร้อยแปดบาท ร้อยแปดบาท อือหือ bid สามบาท combo เมื่อกี้ได้ร้อยแปดบาทนะครับผมโอ้โห เอาเรื่อง เออมา ไป มาอุ้ยแล้วแล้วพัดจ่ายต่อพัดจ่ายต่อโอ้โหแล้วพัดเยอะด้วยคูณสอง โอ้โห เฮ้ยเจ็ดสิบห้าบาทไปแล้ว เฮ้ยกำไรเท่านึงแล้วนะเนี่ย กำไรเท่านึงแล้วนะ ไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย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 ดอกนี้อือหือสามสิบเจ็ดบาท Q จ่ายต่อไหม Q จ่ายต่อ แล้ว A ล่ะ ไม่ลงไม่มีอะไรลงเลย โอเคไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้ เออร้อยบาท มาจ่ายต่อโอ้โหแล้ว K combo ต่อเลย โอ้โห เจ็ดบาทโอ้โหรีบวิ่งไปก่อนหนึ่งทีครับ วิ่งไปก่อนอีกหนึ่งทีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โห เอางี้ ขึ้นแปดร้อยผมพอเลย ผมได้กำไรห้าร้อยโอเคละอุ้ย กองอุ้ยอุ้ยโอ้โหสิบหกบาท อืม มาไปกันต่อ โอ้โหขึ้นแปดร้อยให้หน่อยเพื่อน แปดร้อยนะขอแปดร้อย กำไรห้าร้อยผมพอเลย ผมเอาแค่นี้ ทุนมาสามร้อยไม่ต้องเอาเยอะนะครับ อืม มา มาอุ้ยแล้ว Q จ่ายต่อ แล้วสาหร่ายได้ไหมสาหร่ายอุ้ยสาหร่ายจ่ายต่อแล้วเจจ่ายแล้วสาหร่ายจ่ายต่ออุ้ยแล้ว scatter มาสองตัวอย่าขั้นรายจ่ายโอเคเจมาจ่ายต่อ พัดหนึ่งจ่ายได้ไหมโอ้โหพัด สามสิบหกบาทจ่ายต่อได้ไหมอือแปดร้อยแล้วจะอีกบาทเดียวอีกบาทเดียวเออได้อยู่เออหก อุ้ยแล้วแล้วลุ้น scatter เหรอมา ให้ก็เอาโอ้โห หกสิบห้าบาทกับ combo เมื่อกี้นะครับผม เนี่ยผมได้ผมได้กำไรห้าร้อยแล้ว ผมได้กำไรห้าร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอปัดเศษนิดนึงนะครับปัดเศษห้าบาทออกนะ เนี่ย ผมขอเศษห้าบาททิ้งเลย ผมต้องการแค่แปดร้อยถ้วนโอ้โหยังจ่ายอีก ยังไงต่อโอ้โห จ่ายมาบาทนึงอ่ะโอเคปัดเศษออกครับ โอเค เฮ้ยแมว combo อยู่นะตอนนี้ผมเล่น สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับผมสี่ทุ่มสี่สิบห้าทีแมว combo จัดเลย bet สามบาท bet สามบาทก็พอนะครับไม่ต้อง bet เยอะนะครับผม พาทุนมาสามร้อยอย่างนี้ได้กำไรมาห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะพอแค่นี้นะผมเอาแค่ห้าร้อยบาทก็พอเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถูกใจก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ